Video call ฟังก์ชันที่ทำให้เราสามารถโทรหาคนไกลแบบเห็นหน้าได้นะครับผม วันนี้เนี่ยก็คงไม่มีใครที่จะไม่รู้จักตัว video call กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ปัจจุบันก็มีแอปพลิเคชันหรือบริการที่เปิดให้เราสามารถใช้งาน video call กันได้อยู่เต็มไปหมด แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักตัว video call ของแอป Wechat กันนิดนึงดีกว่า ซึ่ง Wechat ก็เป็นแอปแชทที่มีความนิยมที่สุดตัวหนึ่งในประเทศไทยนะครับ เขาก็ให้บริการตัว video call เช่นเดียวกัน ซึ่งทาง Wechat เนี่ยก็ได้มีการพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพของ video call มาอยู่เรื่อยๆตลอดเวลานะครับผม ว่าแล้วก็ไปดูกันดีกว่าว่ามันสามารถใช้งานตัว video call อย่างไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็แค่ไปโหลดตัว Wechat ตัวนี้มา จัดการจัดแจง add เพื่อนเข้าไปอยู่ใน Contact List ให้เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นก็เลือกเพื่อนที่ต้องการจะโทรหานะครับ แล้วก็ลองดูด้านล่างขวานะครับ จะมีปุ่มบวกอยู่ เราก็แค่กดปุ่มบวกตัวนั้นเข้าไป ปึ้ง มันก็จะมีเป็นเมนูขึ้นมาให้เลือก video call แล้วนะครับ พอเลือก video call ปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าโทรไปหาเพื่อนเรา ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสลับเป็นตัว audio call หรือว่าคุยแบบใช้เสียงธรรมดาธรรมดาได้ตลอดเวลานะครับผม กรณีที่เราจะสลับเปลี่ยนไปใช้เป็นแบบเสียงเนี่ย ก็อาจจะเป็นในกรณีที่เราไม่สะดวกที่จะคุยแบบเห็นหน้าแล้ว หรือว่าตัวของ network เนี่ยอาจจะไม่แรงพอดีพอที่จะใช้เป็น video call นั่นเองนะครับ ส่วนในกรณีถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายที่โดนโทรหาเนี่ย คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะใช้งาน video call ก็ตามที คุณก็สามารถที่จะเลือกรับสายเนี่ยเป็นแบบ audio call ธรรมดาปกติทั่วไปก็ทำได้นะครับ แล้ว Wechat เนี่ยหลายๆคนก็จะรู้จักมันในนามของแอปแชทที่ใช้สำหรับหาเพื่อนได้ดีมากๆเลย เราสามารถทำการหาเพื่อนได้เนี่ยก็เพียงแค่เขย่าหรือว่ากดค้นหาเพื่อนที่อยู่รอบๆตัวนะครับ แต่ว่าพอเราคุยไปนานๆนานๆเข้าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพศเดียวกันหรือว่าเพื่อนต่างเพศเนี่ย เราก็เริ่มอาจจะอยากรู้แล้วว่าเฮ้ยโปรไฟล์ที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นโปรไฟล์จริงหรือเป็นโปรไฟล์ปลอมกันแน่ ถูกไหมครับ ตัว video call นะครับผมมันก็ช่วยทำให้เราสามารถทำลายข้อสงสัยตัวนี้ไปได้ พอสมควรเหมือนกัน โดยที่ว่าเราก็แค่โทรไปหาเขา เราก็จะเห็นหน้าจริงแล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยหน้าเขากับหน้าโปรไฟล์เนี่ยมันแตกต่างกันขนาดไหน แต่ว่าอาจจะต้องดูกันนิดนึงนะครับผมว่าเขาเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะรับสายหรือเปล่า ไม่ใช่โทรไปตอนเช้ากำลังตื่นนอนงัวเงียหน้าเงี้ยโทรมเลย อันนี้ก็คงไม่มีใครที่จะอยากรับ video call คุณนะครับผม อาจจะต้องเลือกเป็นเวลาที่เขากำลังที่จะอยู่ที่มหาลัย อยู่ที่ทำงาน หรือว่าระหว่างไปเที่ยวอยู่ ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะหยวนหยวนๆทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยยอมเปิด video col มาคุยกับเราก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่านานๆเข้าทำยังไงเขาก็ไม่ยอมที่จะเปิดให้เห็นหน้าสักที หรือว่าไม่ยอมที่จะ video call คุณสักทีเนี่ย อันนี้เนี่ยก็เตรียมใจเอาไว้นิดนึงนะครับผมว่าตัวโปรไฟล์กับตัวจริงอาจจะไม่เหมือนกันเลยก็เป็นได้นะครับ ยังไงก็ลองไปใช้งานกันดูแล้วกันสำหรับ Wechat Video Call และการหาเพื่อนด้วย Wechat นี้ เสร็จแล้วอย่าลืมมาเล่าให้กันฟังด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ